เมื่อ MT4 และ MT5 ไม่สามารถดาวน์โหลดใน App Store ของ iOS ได้จะทำอย่างไรให้สามารถใช้งานได้ต่อใน iOS วิดีโอนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เราพบกันอีกหนึ่งวิดีโอนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำถึงวิธีการใช้งาน MT4 และ MT5 ได้ต่อใน iOS อย่างที่เราทราบนะครับว่า iOS นั้นได้ถอด MT4 และ MT5 ออกจาก App Store แล้วสำหรับเพื่อนๆที่ได้รับผลกระทบก็จะมีเพื่อนๆที่ใช้เครื่องใหม่นะครับไม่สามารถที่จะดาวน์โหลด MT4 และ MT5 ใน App Store ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องเดิมอยู่นะครับสำหรับ iPhone iPad แล้วเผลอไปลบ MT4 และ MT5 ไปจากเครื่องเดิมไม่สามารถดาวน์โหลดใน App Store ใหม่ได้ แล้วก็เมื่อเราได้เปลี่ยนเครื่องใหม่ เราก็จะไม่สามารถดาวน์โหลด MT4 และ MT5 ใหม่ได้นะครับรวมถึงเพื่อนๆที่ย้ายมาจาก Android นะครับเราซื้อ iOS หรือ iPhone iPad เราคาดหวังว่าเราจะมาเทรด Forex ในฝั่งของ iOS แต่ปรากฏว่าไม่สามารถดาวน์โหลด MT4 และ MT5 ใน App Store ได้นะครับ เรามาดูวิธีแก้ไขนะครับว่าเราจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป และไม่พลาดข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับ Forex ในวิดีโอต่อไปที่ผมจะทำขึ้นนะครับเรามาดูวิธีแรกกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มี iPhone หรือ iPad อยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าเราลบแอปพลิเคชัน MT4 นะครับหรือ MT5 ไปแล้ว แล้วเราอยากจะกลับมาใช้ใหม่นะครับ แล้วค้นหาไม่เจอใน App Store สมมุติว่าผมจะลบนะครับ MT4 ตรงนี้นะครับ ลบละ เอาแอปออกนะครับ ผมจะเอาแอปออก ทำการลบแอปนะครับ ก็กดลบได้เลยนะครับ ทีนี้พอเราจะไปที่ App Store นะครับ แน่นอนนะ MT4 เนี่ยจะไม่ปรากฏให้เราค้นหานะครับ จะไม่มีเลยนะครับในส่วนของ MT4 นะทีนี้ไม่เป็นไร เราย้อนกลับไปนะครับ กดยกเลิกไปนะครับ แล้วเราไปดูที่โปรไฟล์ของ Apple ID ของเรานะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ จิ้มไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้มาดูที่หมวดของสินค้าที่ซื้อแล้วนะครับ ตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ ไล่ลงไปหา MT4 ครับ ในนี้จะเก็บสินค้าที่เราเคยทำการติดตั้งที่เครื่องนี้อยู่แล้วนะครับ หรือว่า Apple ID นี้นะครับ เราจะสามารถนำกลับมาใช้ได้นะครับ เราค้นหาดูซิว่ามี MT4 ไหม เห็นไหมครับ มี MT4 นะครับ จะปรากฏสัญลักษณ์นี้นะครับ ให้เรากดไปที่ตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อดาวน์โหลดกลับมาใช้ได้อีกนะครับ ตัวนี้ แอปพลิเคชันก็จะกลับมาใช้งานได้นะครับ เราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เรากลับไปที่หน้าที่เราถอนออกไปนะครับ ไอคอนกลับคืนมานะครับ เห็นไหม MT4 ก็จะกลับคืนมานะครับทั้งที่เราลบออกไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เผลอลบแอป หรือตั้งใจแต่ต้องการจะกลับมาใช้ MT4 หรือ MT5 ใหม่นะครับในเครื่องเดิมของเรา หรือเครื่องใหม่ก็ตามแต่ใช้ Apple ID เดียวกันนะครับ ก็สามารถทำได้นะสำหรับเพื่อนๆที่จะเจอปัญหาในการโหลดแอป MT4 และ MT5 อีกกรณีหนึ่งก็คือเราจำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่หรือได้เครื่องใหม่มานะครับ และเครื่องเก่าเราเนี่ยมีแอป MT4 และ MT5 อยู่ แต่ว่าเครื่องใหม่ถ้าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับสำหรับ MT4 และ MT5 จะไม่มีปรากฏให้เห็นใน App Store ต่อไปนะครับ ทีนี้วิธีแก้ไขนะครับ อันนี้ง่ายครับไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพราะว่าในขั้นตอนการติดตั้งเครื่องใหม่นะครับ ถ้าเราใช้ Apple ID เดียวกันกับของเครื่องเก่านะครับ Apple ID ก็ตรงนี้ครับ ตั้งค่าตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของ Apple ID นะครับ ถ้าเราใช้ Apple ID เดียวกันกับเครื่องเก่านะครับ และทำการติดตั้งเครื่องใหม่ด้วยคำสั่งย้ายจากเครื่องเก่านะครับ เราสามารถที่จะดึงข้อมูลจากเครื่องเก่าทั้งข้อมูลแล้วก็แอปพลิเคชันมาที่เครื่องใหม่ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ยากอะไรนะครับ เราก็จะได้ทั้ง MT4 MT5 ที่เราติดตั้งไว้ในเครื่องเก่าได้ หรือแม้แต่เราจะเข้าไปดูในส่วนของ App Store นะครับ ในโปรไฟล์ของเรานะครับ สินค้าที่ซื้อแล้ว เช่นเดียวกับวิธีการที่ 1 ก็ได้นะครับ เพียงขอให้ใช้ Apple ID เดียวกันนะครับ ก็สามารถที่จะเรียกคืน MT4 และ MT5 ได้แล้วนะครับสำหรับวิธีที่ 2 เราก็สามารถที่จะ ได้ MT5 และ MT4 กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ คือถ้าเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ ก็สามารถนำ MT4 และ MT5 กลับมาใช้ใหม่ได้ในขั้นตอนของการย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่ามายังเครื่องใหม่ หรือถ้าเราใช้ Apple ID เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการต่อไปในกรณีที่เพื่อนๆ มีเครื่องเก่าเป็น Android และมีแอปพลิเคชัน MT4 และ MT5 อยู่ในเครื่อง Android และเราซื้อหรือได้เครื่อง iPhone หรือ iPad มา เราต้องการที่จะใช้ MT4 และ MT5 เพื่อเทรด Forex ใน iPhone หรือ iPad ของเรานะครับ ก็จะมีวิธีการอีกรูปแบบ ซึ่งวิธีการนี้ผมยังไม่เคยได้ลองนะครับ แต่ว่ามันมีวิธีการย้ายจากฝั่งข้อมูลจาก Android ไปยัง iOS อยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก YouTube นะครับ หรือ Facebook โซเชียลต่างๆ ซึ่งมีการสอนนะครับในการย้ายจาก Android ไปยัง iOS นะครับ ซึ่งผม ก็เชื่อว่าสามารถทำได้นะครับ เพื่อนๆที่ลองทำแล้วได้ผลประการใด ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ย้ายจาก Android ไป iOS นะครับ เดี๋ยวผมจะฝาก link ไว้ภายใต้วิดีโอนี้ด้วยว่าวิธีการย้าย Android ไปยัง iOS หรือ iPhone ของเรานั้นย้ายอย่างไรเพื่อให้แอปพลิเคชัน MT4 และ MT5 ไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เทรด Forex ในฝั่ง iOS ก็หวังว่าวิดีโอเนี้ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับทำให้เราสามารถที่จะใช้ MT4 และ MT5 ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันหลักและเป็นที่นิยมในการเทรด Forex ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเปิดบัญชีเทรด Forex link ในการเปิดบัญชีเทรด Forex นั้นอยู่ภายใต้วิดีโอนี้รวมถึงวิดีโอแนะนำถึงวิธีการเปิดบัญชีเทรดที่ถูกต้องอัปเดตล่าสุดให้เพื่อนๆได้ทำตามแบบง่ายๆ อยู่ภายใต้วิดีโอนี้แล้วนะครับ ในกรณีที่เราได้เครื่อง iPhone ใหม่มานะครับ และไม่เคยลง MT4 หรือ MT5 แต่เราต้องการที่จะเทรด Forex นะครับ ในกรณีนี้จะยุ่งยากกว่าวิธีอื่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่มีประวัติในการลงแอปพลิเคชัน MT4 หรือ MT5 มาก่อนนั่นเองนะครับ เมื่อเราสมัคร Apple ID นะครับใหม่ เราจะไม่สามารถดาวน์โหลด MT4 และ MT5 ได้นั่นเองนะครับ วิธีแก้นะครับ เพื่อนเราคนสนิทเราคนรู้จักเราเครื่องของเขานะครับ ลองดูที่ว่าเครื่องของเขาเนี่ยมี MT4 หรือ MT5 อยู่หรือเปล่า ถ้ามีนะครับ ก็สามารถที่จะขอให้เขาเปลี่ยน Apple ID มาล็อกอินในเครื่องของเราก่อนนะ มาล็อกอินในเครื่องของเรา พอล็อกอินในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วย Apple ID ของเพื่อนของเรานะครับ ที่มีการติดตั้ง MT4 และ MT5 ก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วเราเข้าไปที่ App Store เราเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชันที่ซื้อแล้วนะครับ เราไปที่ App Store แล้วไปในส่วนของแอปพลิเคชันที่ซื้อแล้ว เราจะพบว่าจะมี MT4 หรือ MT5 ที่เคยติดตั้งในเครื่องของเพื่อนนะครับ เพราะใช้ Apple ID เดียวกัน เราก็สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่องของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกับเพื่อนๆที่เผลอลบแอปพลิเคชันจากเครื่องเดิมของ Apple นะครับ ก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้เช่นเดียวกัน เมื่อเราติดตั้ง MT4 และ MT5 เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราทำการล็อกเอาท์ Apple ID ของเพื่อนออกไปนะครับ แล้วก็ใช้ Apple ID ของเราเข้าไปแทนนะครับ หลังจากนี้เครื่องของเราก็จะสามารถใช้งาน MT4 และ MT5 และก็ยังคงสามารถใช้ต่อไปได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับวิดีโอนี้เพื่อนๆ ถ้าพบปัญหาใดมีข้อสงสัยนะครับ สามารถที่จะสอบถามโดย Line ID ปรากฏอยู่บนวิดีโอนี้ และภายใต้วิดีโอนี้นะครับ ด้วยความยินดีหากผมจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเพื่อนๆ ให้สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ ด้วยความยินดีสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ